เมื่อเพื่อนส่งข้อความมาบอกว่าวันนี้มีมะม่วงลดราคาแถมลูกใหญ่ด้วย พิมมี่ก็ไม่รอช้าเลยค่ะ พิมก็ตรงแนวมาที่นี่เลยค่ะ คาฟูมาร์เก็ต เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพิมก็ตรงแนวไปที่แผนกผักกับผลไม้เลยค่ะ ผักที่นี่เขาจะจัดเรียงไว้สวยงามน่าซื้อมากเลยนะ แถมราคาก็ไม่แรงอีกด้วย ก็จะเป็นผลไม้ตามฤดูกาลของคนภาคพื้นที่นี่นะคะ ส่วนผลไม้บางอย่างก็อาจจะมีนำเข้ามาจากประเทศอื่นๆบ้าง อย่างเช่นมะม่วงที่พิมจะมาซื้อวันนี้ก็เป็นมะม่วงนำเข้าค่ะ แต่ถ้าเป็นผลไม้เศรษฐกิจของเมืองบูซานี่ number one ก็จะเป็นลูกพีชนะคะ ตามมาด้วยสาลี่หรือลูกแพรค่ะ ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจกันเยอะมากเลยนะที่นี่ มีเชอร์รี่แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเชอร์รี่เลยนะกำลังมาเลย เมลอนลูกนี้สวยดีแล้วก็ราคาดีงาม พิมก็หยิบไปหนึ่งลูกค่ะ จากนั้นเหลือบมาเห็นอะโวคาโดค่ะทุกคนราคาดีงามมากหนึ่งลูกแค่ 30 บาทเองนะ พิมจัดไป 5 ลูกเลยค่ะ วันนี้ตั้งใจจะมาซื้อมะม่วงเต็มที่เลยนะคะ ไงเป็นงั้นน่ะ เห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด เหลือบมาเห็นหน่อไม้ฝรั่งลดราคาค่ะ จัดไปอีก 2 มัดค่ะทุกคน สรุปแล้วจะถึงมะม่วงกี่โมง ด่านล่อตาล่อใจของลดราคาเยอะเหลือเกิน พิมก็เดินมาถึงแผนกมะม่วงแล้วค่ะทุกคน โอ้โห คือมันลูกใหญ่มากหนึ่งลูกคือเต็มฝ่ามือเลยค่ะ มีทั้งแบบสุกและก็แบบดิบปะปนกันไปนะ มะม่วงเขาก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นมะม่วงนำเข้าหัวแดงๆแบบนี้นะ พิมก็ไม่รู้ว่าเขาชื่อมะม่วงอะไรมาจากประเทศอะไร ใครพอรู้บ้างลองคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะคะ แล้วราคาก็ดีงามด้วย 1 ลูกแค่ 39 บาทเองค่ะ กลิ่นเขาจะมีเอกลักษณ์นะคะ กลิ่นหอมนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเหมือนของมะม่วงไทยเรานะ วันนี้พิมจะเอาไปสัก 5 ลูกนะคะ ทุกคนจะกินดิบสัก 2 ลูก แล้วก็จะเอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วงอีก 3 ลูกค่ะ มะม่วงก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่น้องซีเจชอบกินมากค่ะ นางชอบกินผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยว พิมก็เป็นคนที่ชอบกินผลไม้รสชาติเปรี้ยวเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่อยู่ที่ไทยแล้วกินเปรี้ยวเก่งมาก นี่แหละค่ะมะม่วงที่ตามหามะม่วงที่แท้ทรูมะม่วงที่ถูกใจได้ครบแล้วกลับบ้านกันเลยค่ะ ส่วนอะโวคาโดวันนี้เอาไว้ก่อนนะ วันนี้ขอจัดมะม่วงน้ำปลาหวานก่อน ไปค่ะเอาลูกโตๆแน่นๆลูกนี้ไปจิ้มน้ำปลาหวานกันปอกมาแล้วได้เนื้อแน่นๆเนื้อเหลืองๆแบบนี้เลยแต่สีเหลืองๆแบบนี้เขายังไม่สุกนะคะ สีเขาจะเหลืองคล้ายๆกับประมาณมะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ เอาละค่ะพิมพ์ขออนุญาตไปแซ่บต่อก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีจ้า